สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 10 สิงหา56นะคะ ก็อันนี้จะเป็นร้านเครื่องสำอางที่โบไปซื้อนะคะ ก็จะเป็นโซนร้านขายส่งนะ อันนี้เป็นร้านเครื่องสำอาง โบคิดว่าร้านเนี้ยของเยอะนะ แล้วก็ แบรนด์ก็มีให้เลือกเยอะค่ะ แล้วแต่เราสนใจแบรนด์ไหน ก็ ODBO เนี่ยโบใช้ก็คุณภาพ ก็ดีนะคะ ราคาไม่แพง โบเห็นร้านขายของนะจะ โบเพิ่งรู้ด้วยว่า <laughs> ต้นทุนมันมาถูกมากเลยนะคะ เครื่องสำอาง แต่ว่าร้านขายปลีกอะก็คือเขาก็ต้องบวกกำไรเยอะเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าร้านขายส่งร้านเนี้ยจะก็ถือว่า กลางๆนะคะ ไม่ถูกไม่แพงมาก แต่ว่าถ้าเราไปซื้อเป็นชิ้นๆอะค่อนข้างที่จะแพง ถ้าไปร้านนี้ก็คืออย่างน้อยก็ต้องซื้อสัก3ชิ้นใช่ไหมล่ะคะ ก็อันนี้โบจะซื้อเครื่องสำอางบ่อยที่สุดกับร้านนี้นะ แล้วของมันก็คุณภาพก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ มีฉลากอะไรอย่างเงี้ยให้เห็น ก็น่าจะของแท้นะคะ เพราะว่าอย่าง โบเคยเห็นคาทิสนะ ราคาก็ปกติ แต่โบไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันแพงค่ะ อย่างยาทาเล็บหรือว่าจะเอาของคามาดอะไรอย่างเงี้ยก็มี ตั้งแต่ยี่ห้อรุ่นถูกที่สุดไปจนถึงแบบว่ารุ่นกลางๆ แต่ว่าถ้าแพงมากก็ไม่มีนะคะ เป็นเครื่องละ เป็น น่าจะร้านขายเครื่องสำอางโดยเฉพาะนะคะ มีให้เลือกเยอะดี ถ้าใครสนใจแล้วอยู่ขอนแก่นก็ลองไปดูนะ โซนร้านขายส่ง อันนี้เป็นอายแชโดว์สีนูดค่ะ ก็ ไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางมานานแล้ว ก็เลยซื้อทีละหลายชิ้นต่อ อันนี้น่าจะ60บาทนะ แต่อันนี้เป็นร้านขายส่งนะคะ ถ้าซื้อราคาเดียวน่าจะแพงกว่านี้ โบเคยดูในอะไรสักอย่างเขาว่ายี่ห้อเนี้ยเป็นขายที่ญี่ปุ่นนะ แต่อาจจะผลิตที่อื่น ราคาคงจะไม่แพงค่ะ อันนี้ซิวิน่า มันมีหลายรุ่นนะคะ แต่ว่าโบตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ เพราะว่ามันมีคิ้ว แล้วก็มีตา ก็เลยซื้อรุ่นนี้ จริงๆอยากได้อีกรุ่นหนึ่ง แต่ว่าไม่อยากซื้อมาเยอะ เพราะว่า มันใช้ไม่หมดค่ะ แล้วแบบว่าได้อันเนี้ยทีหนึ่งนะ ยังไงก็ใช้ไม่หมดค่ะ แล้วก็สีนี้ อันนี้เป็นสี colorful ที่โบเห็นที่ร้านขายปลีก แล้วเกิดอยากได้ขึ้นมาเลยไปดูร้านขายส่งนะคะ สีสวยดี แล้วก็เป็นวิงวิง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ดีไหมนะ สีสวยดีค่ะ แล้วก็อันนี้ที่ซื้อเพราะว่าตลับสวยค่ะ แล้วก็ มีคิ้วน่าจะคิ้ว แล้วก็สีสวยดีค่ะ ของเซเวน่า อันนี้น่าจะสัก50-60มั้งคะต่ออัน แต่ถ้าไปซื้อร้านขายปลีกก็น่าจะแพงกว่านี้เป็นร้อย ส่วนนี้เป็น CC ครีมของเกาหลีนะคะ อันนี้มีกันแดดด้วยนะ ราคาชิ้นละ 45-30 เอ้ย 40 หรือ 50 เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ผสมสารป้องกันแสงแดดด้วยนะ แต่ว่าโบไม่ได้แนะนำว่าให้ใช้ อันนี้อันเดียวนะ เพื่อเราต้องลองด้วยว่าเราแพ้ไหม แต่ว่าโบอยากจะเอามาลองใช้ แต่ว่าถ้าจะถามว่าเจอแดดแรงๆอ่ะ โบก็คงไม่กล้าใช้อันนี้ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าเราอันนี้โบยังไม่เคยใช้แต่เดี๋ยวจะลองดู แต่ว่า ถ้าแดดแรงๆไปออกแดดแรงๆก็คงจะไม่ใช้ตัวนี้ คงจะใช้ เขาบอกว่า CC มันจะดีกว่า BB อ่ะ แต่ว่ายังไม่เคยลองใช้สักที แต่ว่า โบดูใน YouTube ยังไม่เคยเห็นใครมารีวิว CC ครีมนะ เอาไว้เดี๋ยวใช้แล้วอาจจะลองมาพูดอีกทีนะคะ พอดียังไม่เคยแกะกล่องเลย แต่ว่าที่ซื้อเพราะว่ามันต้องซื้อทีละหลายชิ้น เลยหยิบมาชิ้นหนึ่ง ของร้านนี้เยอะนะคะ เยอะมากเลย ส่วนอันนี้เป็นตัวพับเกลี่ยรองพื้น รอบแรกอะโบไปเราไม่ได้ซื้อ พอรอบสองไปแล้วหมด แล้วมารอบนี้รอบที่3มันมีทุกสีเลย โบก็เลยอยากได้สีชมพูก็เลยหยิบมาเลยทีแรกที่ไม่ซื้อที่ตอนเห็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่ามันแพงตั้ง50บาทก็เลย แต่เห็นดูใน YouTube ส่วนใหญ่เขาว่าใช้ตัวนี้เกลี่ยมันเกลี่ยดีอะค่ะ ก็เลย ซื้อมา ก็แพงนะ แค่ตัวเกลี่ยรองพื้นตั้ง50บาท แบบแพงราคาจะพอๆกับเครื่องสำอางเลยนะคะ ก็มีหลายสีโบซื้อมาอันนึงสีชมพูนะ เราจะลองใช้ดูเห็นเขาบอกว่าใช้ตัวนี้เกลี่ยรองพื้นแล้วดี ส่วนนี้เป็นยี่ห้อ ODBO เป็นรองพื้นค่ะ น่าจะ80บาท 80 85มันมี2สีนะคะ คือเบอร์สีขาวกับขาวเหลือง โบก็เลยถามคนขายเพราะว่าไม่รู้จะเอาไหนดี เผื่อเราเอาไปใช้แล้วมันขาวเกินหน้ามันก็จะไม่ได้ใช้นะคะ ODBO เนี่ยโบ ที่กล้าซื้อรองพื้นตัวนี้นะ เพราะว่า เคยเห็นร้านขายเครื่องสำอางที่แบบมีทั้งอีชูดี้มีอะไรที่แบบ ราคาสูงๆเขาก็เอาตัวนี้มาขาย แต่ก่อนมันเป็นน่าจะเครือของคามาดแต่ว่า อันนี้น่าจะมีขายญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าโบไม่รู้แต่อาจจะผลิตที่อื่น โบเคยเห็นที่ไหนค่ะ แต่จำไม่ได้ เดี๋ยวจะลองใช้ดูแล้วพอดีมันเป็นแบบหัวปั๊มด้วยค่ะ ก็เลยขวดสวยดีด้วย ก็เลยซื้อมา ส่วน2ชิ้นสุดท้ายเป็นบัชออนของเซเวน่านะคะ ก็ ราคาน่าจะ60บาทหรือ50บาทจำไม่ได้ ได้3สีค่ะ ก็เลยซื้อมา2ชิ้น อันนี้มันคนละเบอร์นะคะ มันเบอร์3กับเบอร์4มันจะได้คนละสี ส่วนใหญ่ชีวิตประจำวันโบจะปัด blush on มากกว่าที่จะแต่งตานะคะ เพราะว่า แต่งตามันแบบว่ามันต้องใช้เวลาเยอะ แต่ปัด blush on ปัดแป๊บเดียวก็เสร็จ ก็เนี่ยค่ะเบอร์3กับเบอร์4ของเซียวเวนน่า ก็มีฉลากภาษาไทยติดอะไรอย่างเงี้ย ก็บรรจุภัณฑ์ก็ดีค่ะ ของร้านนี้ก็มีให้เลือกเยอะดีแล้วแต่เราจะเอายี่ห้อนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอีชูดี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะ เพราะว่าราคานั้นค่อนข้างที่จะแพงแล้วเขาก็อาจจะเป็นแบรนด์ของเขาด้วยค่ะ แล้วอีชูดี้โบบอกไม่แนะนำให้ซื้อแบบว่าร้านแบบนี้นะ เผื่อบางทีมันเป็นของปลอมโอกาสที่จะเป็นของปลอมมันก็ สูงด้วยอะค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วที่โบซื้อเครื่องสำอางร้านขายส่งร้านนี้นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้าเดี๋ยว จะทำอีกวิดีโอนึงที่ซื้อร้านเครื่องเขียนนะคะ สวัสดีค่ะ